ยังซะมื้อนี้
กินข้าวนะ
โดย
ข้าวกับหมอหน่อไม้
เหมาะ หม้อหน่อไม้
โดย
อ๋อบ่ได้กินข้าวกับปลาแดกบ่มื้อนี้
กินคือกัน
กินคือกันเนาะ
โดย อิหยังก็แพงบ้านข้อยคันบ่ได้เงิน20,000ก็ได้แต่ซื้อแป้งโน่ถุงเดียว
โดยโดยโดย น้องอะ บ่าวให้เด้อเฮ็ดจั่งใดก่อนนี่ ได้ก่อนเด้อ
ทุญา ไปทุญาเอา ขอบใจเด้อซะ
โดย น้ำจิตน้ำใจทางบ่าวเด้อให้
ใจเด้อ
ซื้อ เครื่องอยู่ของกินเนาะ
โดย
โต
เด้อสาธุให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อสาธุ
โดยโดยเอา
50
สี่ต้นเนาะ
สี่ต้น
โอ้
ต้น
แต่ท่อนี่ สามบ่เปอร์เซ็นต์
ท่อนี่ว่าจะสั่งมาสามแต่ว่ามันแตกอันหนึ่งนะเพิ่นก็เลยให้แก้มาอันหนึ่งบัดนี้
อ๋อเป็นสี่เนาะ
เพิ่นเป็นสี่บัดนี้
เพิ่นเปลี่ยนให้ว่าซั่นเนาะ
<laughs> ก็บ่ได้ขุดลึก
โดยโดย
เฮ็ดก็ได้เดะเราขุดแบบธรรมดาแล้วก็ให้มันเจาะให้มันซอดเข้ากัน ปรับแต่งเอาก็ได้เนาะ
โดยแต่งเอาเป็นสองบ่อนี่ก็ได้เนาะ
ได้มีสองท่อได้เด้
ก็สิ มันก็เป็นสองเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นพอดีไปว่าเป็นซ้ายรถหนึ่งเนาะก็ให้รถหนึ่งว่าเปอร์เซ็นต์
บ่คืออย่างละครึ่งเลย
อ๋อเป็นรถเดียวกัน
แม่น แบบว่าแห่ ครึ่งหนึ่ง ทรายครึ่งหนึ่งซี้นะ แพงแพงแห่ทางนี้ เพราะตัวคำว่าเฮ็ดเรือน
เท่าไรเปอร์เซ็นต์ราคานี่
ถ้าว่าเฮ็ดเรือนเป็นหลังนี่เฮ็ดเรือนหลังใหญ่ๆนี่คือสิเบิดหลายอยู่
ราคาให้อันให้ซ้ายนี่เท่าไรเปอร์เซ็นต์
1,300,000
1,300,000
1,300,000
เอาพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ รอบที่สองพี่น้องที่ว่าอยู่ทางหน้าบ้านเทือนซาน บ้านน้องกิ๊กพี่น้องเนาะ โตบ้านดงกึมพี่น้องเอ้ย บ้านดงกึมเมืองอะสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มา กับบ่าวแสนอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โตทางหลังก็เป็นหมูอุดๆอยู่พี่น้องเอ้ยโหพอดีว่าทาง หมู่ทางหมู่บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โตๆยังใหม่เนาะ ก็อยู่ห่มพกห่มไผ่ พอดีว่าทั้ง พ่อกับแม่เพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเหลือแต่ทั้งน้องเพิ่น เดี๋ยวจักหน่อยเราก็สิเข้าไปโอ้ลมทาง น้องเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเนาะ นี่ก็มา อัปเดตคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตัวชมบรรยากาศอยู่ สวน ผักสวนหญ้า ผู้ พอดีว่าทั้งอัน ครอบครัว ทั้งน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ได้ปลูกผัก หลากหลายชนิดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทางเฮือนทาง น้องกิ๊กพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็บ่ได้มา หลายเดือนเติบพี่น้องเอ้ยประมาณ ได้อยู่ประมาณเดือนหนึง เนาะ ก็ถือว่าบ่หลายปานใดพี่น้องประมาณเดือนหนึง ที่ว่ารอบนั้นว่าสดีเข้ามาก็ มากับบ่าวเซียนอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็สิมา แจ้งข่าวทางน้องเพิ่นพี่น้องว่าเรื่อง ห้องน้ำเนาะ แต่เรื่องห้องน้ำนี่เฮายังบ่ฮู้พี่น้องว่าสิเพิ่นสิ เฮ็ดหม้องนี้บ่หรือว่าทางหน้าบ่อันนี้ก็ ยังบ่ฮู้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องไปถาม ไทยทางน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ต่อ มื้อนี้ก็ยืมทางไม้บ่แสนเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ กับไม้กันสั่นเนาะ อันนี้จะเป็นผ้าห่มทั้งน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นซานเพิ่นก็ได้ประมาณนี้ เนาะ ตัว โอ้ทางน้องเพิ่นก็นั่งอยู่นี่พอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยสบายดีเด้อน้องกิ๊กน้องเอ้ยเนาะ โอ้ยบ่ได้มาแต่เฮิงเลยเนาะ เอาน้องเจ้าคือสิเบะๆบัดนี้ <laughs> เอาบ่ให้เด้อบักหล่าเด้อ โดยชื่อว่าจังไดเนาะอันน้องหล่าเจ้านี่ ฮะ บักภู ชื่อบักภูอันน้องหล่าอาไม้ เนาะ ไม้ทางว่าแสน ตัว ชื่อว่าภูติ
โดย
โดย เพิ่นอีกผู้หนึงเลยซะ
นึงดำ
เท่าดำ
โดย
นี่ชื่อเท่าหยังเนาะคุณ
ท้าววิก
เท่าวิก
โดย
บ่ได้มาเดือนหนึ่งบ่าวสวัสดีก็ ลืมอย่างเนาะ
โดย
<laughs> เติบไปเนาะบ่ได้มาเนาะ
โดย
ไปให้พ่อแม่เจ้าไปไสมื้อนี้ล่ะ
แม่ค่อย ไป ไอ้เงินไปโรงเรียน
หึ
แม่ค่อยพาไอ้เงินไปโรงเรียนแม่ค่อยก็ไม่มีเงิน
ไปโรงเรียน อ๋อไปเฮ็ดได้ไปเกี่ยวข้าวบ่
โดย
อ๋อแม่เจ้าไปเกี่ยวข้าวบ่อีหล่ะ
แม่ค่อยไปเกี่ยวข้าวแล้วก็ส่วนไอ้เงินไปโรงเรียน
พ่อเจ้าก็ไปคือกันบ่
ไปเกี่ยวข้าว
พ่อเจ้าไปเกี่ยวข้าว
โดย
อ๋อ เพิ่นให้มื้อเท่าใดอยู่นี่เกี่ยวข้าว
มื้อละแสน
มื้อละแสน
โดย
เดี๋ยวเพิ่นเอาเป็นเงินบ่คือเอาเป็นข้าวแต่ละมื้อ
แต่ละมื้อนะเพิ่นจะกินข้าวต้มขนมแม่ค่อยก็เอาเป็นเงิน
โดย โดย แต่ว่าเราอยากซื้ออยู่ซื้อกิน
กินกันเลยถ้วยหนึง
กับข้าวนำเนาะ
โดยอันกินข้าวกระถ้วยหนึงถ้วยหนึง
โดยโดย มื้อนี้ก็บ่าวก็มากับบ่าวแสนเนาะ มาซื้อ ทางห้องน้ำมาแจ้งน้องกิ๊กเลยตรงนี้บัดมาก็ให้พ่อเจ้าอันขนมาเด้อ
โดย
ขนมาปะไว้แถวหน้าบ้านก็ได้เนาะ หรือว่าทางเพิ่นสิเฮ็ดทางห้องน้ำทางหม้องใดบ่
ดุมพุ่น
ทางอันหม้องข้างลานพักบ่
โดย
อ๋อข้างลานพัก ก็สิตั้งหม้องอันนั้นน่ะเนาะหม้องอันมีหม้องโกหุงนำหั้นแหละเนาะ
โดย
อ๋อ โดยโดย จักค่ำแต่บ่แม่เจ้ามากับพ่อเจ้า
ค่ำมืด
มืดพุ่นบ่
โดยเกี่ยวข้าวยังบ่แล้ว
ไปไกลเติบบ่พ่อเจ้าไปเกี่ยวข้าว
หน้าขามพุ่น
นาคาม
โดย
แต่ว่าแม่ไปโรงเรียนเนาะ
โดย
อืม
ไม่เคยบ่ได้ไปถึงเห็นแต่ว่าไอ้เงินไป
น้องเอ้ย อืม
ไอ้เงินไปแล้วก็ แม่ค่อยไปส่งไอ้เงิน
อืม โดยโดยโดย แม่
จึงแล้วก็
คือว่าแล้วอันเพิ่นขับรถจักรบ่เป็นบ่
เป็นแต่ว่าไอ้เพ่งเพิ่นไปก่อน
อ๋อ
ไอ้เพ่งไปก่อนแล้วก็ไอ้เงินนะขี่รถไถนำเขารถไถแม่ค่อยไปรับจ้าง
โดย โดย อืม คักแล้วมันเหี่ยแล้วกินดีๆบักหล่าเด้อ กินดีๆเด้อ ให้น้องเจ้ากินอิ่มแล้วบ่นี่น้องหล่าเจ้ากินอิ่มแล้ว
กินอิ่ม
อืมจักปีแล้วผู้น้อยนี่
2 ปีเต็ม
2 ปีเต็มนี้ปีนี้เนาะ
โดย โดย
อืมเจ้าได้จักปีแล้ว น้องกิ๊กเด้ จักปีแล้วเจ้าน่ะ
ก็ลืมเลย
ลืมแล้ว
โดย
ประมาณจักปีเจ้าน่ะตอนนั้น
ตอนนั้นค่อย3 ปี
3 ปี
โดย
น่าจะชั้นฮอด4ดอกเนาะ
โดย
ทางบ่าวอันวิอันนั้นน่ะบิ๊กได้ค่ะ
อีหยัง
อืม
10 ปีแม่ค่อยเว้าสิหมอวิกนะ
4 ปีบ่
โดย
อ๋อ
มอชุนกัดเตหนึ่ง
โดยโดยโดย พี่เด้อบักหล่าตกเด้อเด้อ ระวังตกเด้อ อืม เป็นไดข้าวน้ำยังอยู่บ่
เหลือถ้วยหนึ่ง
ยังเหลือถ้วยหนึง
โดย
อืมเกิดเป็นหนอกเป็นงัวเลยจ้ะ
เป็นหนูเป็นหนูนะ
โดย
เป็นหนูเป็นหนูกับบ้านค่อยทง20,000
อ๋อ
เบียงก็บ่มีเฮือนค่อยนะ
โดยโดย
แม้แต่หม้อก็มีอันมีสองอันหนึง
อ๋อ โดยโดยโดย
มีหยังก็บ่มีบ่งก็มีแต่สองสามก้านหนึ่ง
ไปใส่เบิดใส่บวงตะกี้น่ะ
บ่งนะ มันเฮหมด
มันเหี่ย
โดยค่อยมาขึ้นมันก็มันเฮหมดบ่งค่อย
อ๋อเอ้ามันคือเหี่ย
โดย
มันคือเหี่ยเนาะ
โดย
หือ
มันตอนค่อยมาขึ้นมันก็มันเฮ
ผักอันผักในสวนนี่เป็นของเจ้าบ่
โดย
ให้ปลูกนี่เจ้าบ่ปลูก
ไม่ค่อยก็ค่อย
แม่เจ้ากับพ่อบ่ปลูก
พอค่อยขุ
อ๋อกับน้องกิ๊กพร้อมบ่
ดมาแตง
อ๋อเจ้าเป็นคนปลูก
โดยกับแม่ค่อยกับพ่อค่อย
อ๋อโดยโดยโดย ปลูกผักน้ำยังแห้งอยู่บ่น้ำ
ผู้เอ้ยค่อยใช้อยู่พุ่น
โดยโดยโดย อ้าวไปลองเลยโอ้
เด้อ
ได้อาบน้ำอยู่บ่เท่านี่นะเท่าอัน
อาบแต่เราลิ้นขี้ดิน
เด็กขี้ดิน
โดย
เจ้า โอ้ยน้องผู้ แซ่บบ่บักล่ะ แซ่บบ่ โดยแล้วสิ
โดย
<laughs> โดยเสียวเด้อ ให้สบายดีปะลุงไหมสบายดีปะลุงนะไหมทวิก สบายดีน้องมือดีๆสบายดีจ้ะ
สบายดีอยู่นี่วิก
สบายดีจ้ะสบายดี โดยจับเจือเด้อ เจือเด้อบักล่ะเด้อ
ถ้วยบงเพิ่นก็ยังบ่มี
หืม
ถ้วยบงก็บ่มีถ้วยบงก็ อิหยังก็บ่มี
โดย กินข้าวกับหยังซะมื้อนี้
กินข้าวนะ
โดย
ข้าวกับหม้อหน่อไม้
หม้อ หน่อไม้
โดย
อ๋อบ่ได้กินข้าวกับปลาแดกบ่มื้อนี้
กินคือกัน
กินคือกันเนาะ
โดย อิหยังก็แพงบ้านข้อยคันบ่ได้เงิน20,000ก็ได้แต่ซื้อแป้งโน่ถุงเดียว
โดยโดยโดย เอาพี่น้องเอ้ย โอ้แมวเนาะ จะเลี้ยงแมวนำบ่
โดยแมวหมอผู้
โอ้เลี้ยงแมวพี่น้องเอ้ย ขามืดบ่ติพ่อแม่จะมาติ
โดยเขาแม่ค่อยเข้ามา
อีกใช้อัน เท่าดำนั่นคือเห็นอยู่หม้องหนึงนี่บ่เล่นอยู่หมู่บ่
แต่ดำไปลิ้นอยู่พู้น
หาดินบล็อกไว้บ่ยามมันเหี่ยบ่ <laughs>
ดีข้าวแล้วเพิ่นจะไปหมู่ชวนไปลิ้นนำ
อาเจ้าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
ไป
แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปเนาะ
แต่ไปแต่ตอนเช้า
ข้าเอาน้องเนาะ ไปตอนเช้า
โดย
แต่ว่าตอนบ่ายนี่บ่ได้ไป
ตอนไปตอนเช้าท้าวดำเอาให้ตอนเช้า
อ๋อเปลี่ยนกันไปสิบ่
โดย
โอ้
ท้าวดำแล้วจั่งใดท้าวดำก็ไปนักเคิงแล้วก็ไปปะเฮือนท้าวเอฟพู้นเคิงเสื้อขาวแล้วก็ ปะไว้หั้นแล้วก็ไปโรงเรียนก็ชวนท้าวเอฟไป
โดยโดยโดย แซ่บบ่บักละ แซ่บบ่ <laughs> เออเนาะพี่น้องเอ้ยพอดีว่าทางน้องเพิ่นก็ ปะเปลี่ยนกันไปเนาะ ไปโรงเรียนกับพี่น้องเอ้ย
โดย
เจ้านี่ไปรอบเช้าเนาะ
โดย
แต่ทางเฒ่าดำเพิ่นไปตอนบ่าย
เกิบถือก็บ่มี
ฮะ
เกิบถือก็บ่มี
เคยสิถือก็บ่มี
โดย
เอาจะใส่นี่เถอะคุมื้อนี่
เกิบค่อยมันหาดและกิ่งหนึ่ง
อืม อีหลีบักละถือเอื้อยเด้ <laughs> เออเพิ่นเว้าไล่ได้บ่ผู้นี้
พอได้แล้ว
แต่เพิ่นอายเนาะ
โดย
โอ้โหทางน้องเพิ่นกิน
ยามฮ้อนกะ ยามมันฮ้อนกะบ่มีฮอดที่ชัง
ฮะ
ผ้าห่มกะมีแต่ค่อยได้เนาะ ผ้า ตัวชนะนอนก็บ่มีมีแต่อันเดียว
อ๋อ มีอันเดียว
โดยนอนเพราะ
เจ้ายังนอนนอกคือเก่าบ่
โดยก็แม่ค่อยมันเต็ม หมอวิกหมอดำ เขานุ่ง
อืม
บักโมแม่ค่อยมันเต็ม
โดย
มันก็มีอันเดียว
อืม
หมอนกะบางมื้อกลางค่ำมากะ ไปหาญาติเอาข่อยกะบ่มีหมอนหนุนแม่ค่อยก็มีแต่อันหนึ่ง
อืม โดย ผ้าห่มก็เบิดแล้วเนาะ
โดย คู่ใช้กะมีแต่กิ่งเดียว
อ๋อ อืม
ไปตักน้ำกะมีแต่กิ่งเดียว
โตๆๆโดยเฮ็ดกินน้ำอยู่ทางใดซะเดี๋ยวนี้
กินน้ำอยู่เทิง
อ๋อเป็นน้ำสร้างบ่
โดย
อ๋อตัก
เป็นน้ำสร้าง
เอาอยู่ไสแต่ละมื้อ
ตักเอาอยู่นากระเด้งพุ่นมันไกล
โอ
อยู่แต่นาเขา
้ หาบมาบ่
โดย
โอ้เพิ่นไปตักเจ้าบ่ไปตัก
คู่ เจ้าค่อยตัก
กับแม่นำบ่
โดย
เจ้าบ่ย้านตกน้ำสร้างบ่ซะ
บ่
เวลาตักน้ำสร้างตกลงเลย บ่ย้านบ่ว่าคิดทวนลงเด้ <laughs> ระวังเอาเด้อ ตักน้ำสร้างอะเนาะ
โดย
ระมัดระวังเอาพี่น้องเอ้ย อืม ไหนว่าน้องจะอยากอยู่จักบ่
เพิ่นจะลิ้นแต่ชื่อ
อย่าลิ้นซื่อเนาะ เป็นได้หนาวอยู่บ่อยู่พี่
หนาว
หนาวบ่
โดย
จะได้อาบน้ำอยู่บ่
อาบ
อาบใช้น้ำ
ดูผู้
เป็นหนองบ่
เป็นน้ำสร้าง
อาบน้ำสร้าง
โดยสูบเอา
น้ำก๊อกสิบ่
โดย
เป็นน้ำก๊อกหยุ่มบ่
โดย
โอ้ ตะกี้ว่าเป็นน้ำห้วยน้ำหยังซั้นดอกพี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นน้ำสร้างอันน้ำก๊อกนี่เป็นทางว่าแสนบ่เพิ่นทางให้บ่ คือจั่งใด
ถามสั่งแต่เก่าตอนเขายังบ่มีใด
อ๋อ ก็ได้โยมเอา
โดย
อืม โดยโดยโดย
ไทวงกะ มีแต่ช่องเบอร์
หือ
ไทวงก็มีแต่สองสามเบอร์หนึ่ง
อืม โดยโดยโดย
เห็นคอยน่ะ หยังก็บ่มี
อืมแล้วแม่เจ้าก็หา รับจ้างอยู่เนาะก็พอเนาะ
โดยรับจ้างกะบางมื้อกะได้ เขาก็จ้างวัน50
อืม
วัน 50
แล้วอยู่แถวนี้เพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเบิดแล้วบ่จ๊ะ
แล้วมันแล
แล้วเบิดแล้ว
เหลือแต่ทางพุ้นยังบ่แล้ว
อื
แต่หน้าน้อย
ม
แถวหน้าขามยังบ่แล้ว
โดยโดย
แถวนี้เสร็จแล้วมันแล้ว
โดย อืมจังได๋พู้ เนาะ อา
แรงกะได้เงินกะซื้อข้าว
อืม กินมื้อละเท่าใดข้าว
กินมื้อละหนึ่งบางมื้อกะประหยัดกินข้อยอยู่เรือนกับน้องกะยังบ่ได้กินฮอดข้าว
บางมื้อ บาง นี่เดี๋ยวนี้ก็ทันได้กินข้าวบ่
โดย
โอ
ก็ได้กินแต่ตอนเพล
้ มื้อหนึ่งกินข้าวจักเทื่อซะมื้อหนึ่ง
เทื่อหนึ่ง
มื้อหนึ่งกินข้าวเทื่อหนึ่ง
โดย
บางมื้อเลยก็บ่ได้กินเลยบ่
โดยบางมื้อกะมันน้อยกะต้มกินบางมื้อมันได้ส่ำนี้มันก็ต้มกินต้มให้มันได้หลาย
อืม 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 ให้มันคุยแล้วซดน้ำเอาเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
น้องก็จะเหลือข้าวปั้นหนึ่งจงไว้ให้น้องกิน
โดย อืม ไก่ไผเฮ็ดอีหล่านี่
ไก่เขาเจ้า
ไก่เขาเจ้า
โดย
อืม โดยโดยโดย
มีหยังก็บ่มีข้อยกะ
อืม อาๆเนาะ
มีแต่ผัก
เออให้ผักนี่จุเพิ่นปลูกขายบ่พอได้กินบ่เนาะ
ขายบางมื้อก็
อืม
ขายได้20,000กะแม่ก็ไปซื้อข้าวโล10,000ข้าวเก่านั่น
อื ม โดยโดยโดย
บ่มี มีหยังกะ
อืมเด้อน้องเนาะ อืม ค่ำมาค่ำมืดพู้นเนาะทางแม่เจ้ามาก็เนาะ
โดยคำมือ
เออ น้องเอ้ย
ค่อยได้กะ
อืม อ่ะน้องอ่ะ บ่าวให้เด้อเฮ็ดจั่งใดก่อนนี่ ได้ก่อนเด้อ
ทุญา ไปทุญาเอา
อ่า
ขอบใจเด้อจ้ะ
โดยอ่ะ น้ำจิตน้ำใจทางบ่าวเด้อให้
ใจเด้อ
ซื้อ เครื่องอยู่ของกินเนาะ
โดย
โต ดีใจบ่ล่ะ
ดีใจจ้ะ
<laughs> เอาไว้ดีๆเด้อ
โดย
ใจหลายน้องละ
ขอบคุณเด้อสาธุให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อสาธุ
โดยเอา ไว้ซื้อขนมกินเนาะไว้ซื้อ ของมันจำเป็นเด้อน้องเด้อ
โดย
โดย โตพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวบ่าวก็สิได้ล่ำลาไปก่อนบัดนี้
โดย
เอาบ่าวสิกลับก่อนเด้อบัดนี้น้องเด้อ
โดย
จังได๋ก็สู้ๆเด้อ
โดย
เอาจังได๋ก็อดทนสู้ๆกันน้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มากับบ่าวแสน
อย่าไปแค้นเฮาอย่าไปแค้น มันสิตกทับเด้อห่ะ
โตเนาะ โต พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยสบายดีเด้อทางบ่าวแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาอยู่นี่เป็น บ้านทางใดบ่าวแสน
ฮะ
บ้านหยังหมู่บ้านหยังนี่เนี่ย
อ้าวเจ้ายังบ่เจ้าคือยังเคยเข้ามาได้ยังบ่จื่อบ่
ข้อยลืมบ่แสน
ลืมแล้วบ่
ลืมแล้ว หากข้อยแนะนำแล้วว่าเป็นบ้านดงกึมบ่
<laughs> เออ
ถูกบ่
ถูกอยู่ถูกอยู่ บ้านดงกึมเมืองอาสาพังทอง
แต่ว่าเมือง
แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สั่งแห่สั่ง เหล็กนี่แหละอุปกรณ์เครื่องห้องน้ำมาให้ทางน้องกิ๊ก
อันเสานี่จักเม็ดนี่ว่าแสน
2 เมตร 50ตัว
2 เมตร 50เนาะ
2 เมตร 50
4ต้นเนาะ
สี่ต้น
โอ้
ต้น
แต่ท่อนี่ สามบ่แสน
ท่อนี่ว่าจะสั่งมาสามแต่ว่ามันแตกอันหนึ่งนะเพิ่นก็เลยให้แก้มาอันหนึ่งบัดนี้
อ๋อเป็น4เนาะ
เพิ่นเป็นสี่บัดนี้
เพิ่นเปลี่ยนให้ว่าซั่นเนาะ
<laughs> ก็บ่ได้ขุดลึก
โดย
เฮ็ดก็ได้เฮาขุดแบบธรรมดาแล้วก็ให้มันเจาะให้มันซอดเข้ากัน ปรับแต่งเอาก็ได้เนาะ
โดยแต่งเอาเป็นสองบ่อนี่ก็ได้เนาะ
ได้มีสองท่อได้เด้
ก็สิ มันก็เป็นสองเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นพอดีไปว่าเป็นซ้ายรถหนึ่งเนาะก็ให้รถหนึ่งว่าบ่แซน
บ่คืออย่างละครึ่งเลย
อ๋อเป็นรถเดียวกัน
แม่น แบบว่าแห่ ครึ่งหนึ่ง ทรายครึ่งหนึ่งซี้นะ แพงแห่ทางนี้ ว่าตัวคำว่าเฮ็ดเรือน
เท่าไรว่าแสนราคานี่
ถ้าว่าเฮ็ดเรือนเป็นหลังนี่เฮ็ดเรือนหลังใหญ่ๆนี่คือสิเบิดหลายอยู่
ราคาให้อันเฮซ่านี่เท่าไรว่าแสน
1,300,000
1,300,000
1,300,000อันคืออยู่ทางใกล้น้ำโขงนี่โอ้ยคือว่าแล้วมันก็ อีงตามเขตเนาะ
เพราะว่านี่
ตรงไหนใกล้มันก็ได้หลาย
เพราะว่านี่มันไกลเนี่ยเนาะ
นี่มันไกลเดะ
อืม
พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าบล็อกนี่ จะก้อนบ่แสนบล็อกนี่
พวกนี้300
300 ก้อน
บล็อก 300ก้อน
อ๋อเหล็กเสาสี่ต้นเนาะ
โดย
อ๋อหักแล้วเป็นทั้งห้องน้ำทั้งอัน น้องกิ๊กเนาะ
แม่นๆแต่ว่าเครื่องก็ยังบ่ทันได้พอดอกว่าจะดี
อ๋อ
ยังบ่ทันได้พอพี่น้องเอ้ยเนาะกับมันก็ งบประมาณเรานำแหน่หั้นนะก็สั่งตามงบประมาณเราก่อนเนาะ
ยัง โดย
ก็บ่รู้ว่าสิได้ส่ำใดก็รอเบิ่งนำกัน
ก็ยัง โดย
<laughs>
ก็ยังหลายอันหลายแนวอยู่เนาะ
มันยังหลายอันอยู่ยังหลังคาอิหยังอีกเด้อบัดนี้แต่ว่าเราปูนก็ยังบ่ทันได้มีนี่
โดย
ปูนยังบ่ทันได้
ปูน อ่า
มีปูนมีหัวส้วมแล้วก็ท่อพีท่อหยังอะไรยังอยู่
แล้วก็ไม้บ่
ไม้เฮ็ดโครงหลังคาสีนำแหน่
โดย
เหล็กตะปงตะปูค่าช่าง โอ้ยังหลายอย่างอยู่เดะ
อ๋อ โดย
<laughs> อันนี้กำลังได้ครึ่งหนึ่งอันนี้
อ๋อได้ครึ่งหนึ่งบ่นี่นะ
ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนี่น่ะ
อ๋อ
เพื่อสิเป็นห้องน้ำก็โอ้หลายเติบอยู่เดะ
โดย
<laughs>
ยังอีกค่าส่งค่าสร้างอีกเนาะ
แม่นๆ ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะบัดเฮ็ดพู้นแหละเนาะ
โดยเอ้าพี่น้องเอ้ยขอบใจหลายๆทางว่าแซนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ โอ้ยเสายังไงนี่ งามแท้เนาะ
อันนี้เป็นเสาเฮือนเพิ่นจักว่าแซนเนาะ
จ้ะแต่ว่าเสาต่อเรือนนี่จักเพิ่นเฮ็ดอยู่ก่อนน่ะ
อ๋อ
<laughs> อ้าวน่ะปกติเสาเรือนสองชั้นได้สำเร็จนี่เนาะ
ยังแม่นว่าแซนเนาะ
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดทรงไว้อยู่ก่อนเด้
อ๋อบ่ข้อยตะกี้ว่าเล่าเข้าแล้วนี่
เรือนเด้นี่
เฮือนบ่
ก็เลยเฮ็ดเป็นทรงนี้เลยบัด
อืม เฮ็ดพออยู่ก่อนสิได้เนาะ
พอได้อยู่ก่อนเพิ่นก็ได้เนาะ
โดย
ครบพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ครบจำนวนหนึ่งก่อน
ตะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้น้องเพิ่นก็เนาะ
โดย
เอ้าขอบใจหลายๆทั้งว่าแซนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยสบายดีเด้อทางว่าแซนเนาะ
โดยสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาพี่น้องเนาะตอนนี้ก็สิได้ ลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย FC เพื่อทุกๆท่านพี่น้องเนาะ กะหลงๆลืมๆแน่พี่น้องเอ้ยพอดีว่ามาบ่ได้มาทางงาน บ้านน้องเพิ่นก็เป็นเดือนพี่น้องเดือนปลายนี่ได้พี่น้องเนาะ โธ่กลับทางไหนเด้บัดนี้เนาะ ออกทางไหนเด้บัดนี้ยังบ่ฮู้พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปเวียกไปงานทางไหนต่อก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเนาะซึ่งว่าช่วงนี้ก็ ยอดวิวก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ ทางบ่าวสาลีนี่เด้อพี่น้องเนาะเอ้าบ่ว่าหลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ยเว้าหลายก็ พี่น้องสิรำคาญเนาะ นะครับคำว่าครับสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเสียงก็สิหายๆแหบๆแน่เนาะพอดีว่าเป็นเจ็บคอยังบ่ได้เซาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ลุยเวียกลุยงานต่อคือเก่าพี่น้องเอ้ย